สวัสดีทุกคนมัเนี้กลับพบกับเบาอีกแล้วเนาะเรเลือกมาสถานที่หนึ่งเนาะเป็นปสถานที่ส่วนหลบุคคยหูจักว่าสถานที่นี้มันมียู่มันจะอยู่ท่าเหือก่อนจะฮอดบองเวียงเอามาเบิรงกันว่าทริปนี้เราจะลิ่นอีอยงกันหรือว่ามีภาพบรรยากาศที่ย่งเกี่ยวกับรีสอร์ทนี้ให้เบิรงเดี๋ยวเราจะมาเบิรงกันโอเคจะเจอกั okay, น My body. baby, you're like kryptonite. I'm falling from the sky, running down so easily. We drive around town. You're holding me now, said you won't let me down. So obsessed.

วิวสวยมากแม่วสวยเลยทุกคนเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเมื่อกี้นี่ลืมท่าเนะาะเห็นตาเป็นตกอยู่โคตรสวยเลยได้โฮบอกกะนหลายตอนนี้ฮาสิพาเมื่อเมืองก็แต่ว่าหมุนอยู่นี่สามรบเลยไม่ได้ไปใส่มาพันมาเราคนพายเมื่อเป็นถูก็ได้พายคนเดียวก็มาจับกล้องให้มึงเด้บรรยากาศของบอลพักเนี่ย มันจะเป็นแบบซิลแบบซิลให้บบคนที่มักแบบความสง,งบเงียบอย่างเียเหมาะเลย right. ตาดาอันนี้คือห้องพักของเาดี๋ยวเราจะพามาเบิ้งกห้องพักข้างด้านในอันนี้จะเป็นในเสื้อของห้องพักนกาะทา้งด้านหน้าก็กจะเป็นมามาอันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาเบิ้์ข้างในกันเลย นี่นี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านในของห้องพักก็จะเป็นเต็มประมาณนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นบออนกิฟเครื่องักระทะที่หาเอามาห้องนี้จะราคาคืนหนึ่งสองแส 50, นห้าสิบเกวินี่จ้าบอยตัวเสอตัวนี้ก็จะมีแอร์น่ะเป็นห้องแอร์ราคาเป็นห้องน้ำ,นำห้องน้ำจะเป็นห้องโถงสิแล้วก็มีห้องอาบน้ำพร้อมนะแต่ว่าประเดน็นคือบูมี่ ห้องน้ำมีประตูเหมาะสำหรับแบบคู่หักเอี่ยงประมาณนี้นะแล้ก็จะโบเอโบอายกันเนาะเวลาเข้าห้องน้ำนู่นนั่นนี่นะไดฮามามฟิวมัวนะมันก็จะมีห้องน้ำที่ทางด้านสาธาระนอกให้พร้อมเนาะเวลาเฮ็ดธุระส่วนตัวอย่างประมาณนี้อาบน,น้ำอาบนในอย่างที่คุณก็ได้อันที่จริงอาบนี่ก็ได้ถ้าเราโบอายกันนะ โอเคทุกคนสำหรับทริปบางเบียงของเราทริปน okay, okay, oh ี้ก็จบแค่นี้นะขอบใจจุฬาสำหรับการติดตามเขอบสมทุกๆต้นจนจบอย่าลืมากดไลค์กดแชร์โอ้ยโอเคทุกคนและสำหรับทริปบางเบียงของเราทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบใจสำหรับการติดตาขอบสมทุกคนเลยและการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อโอเคสำหรับทริปนี้บ๊ายบาย